สวัสดีครับวันนี้จากเพจเครื่องมือช่างวันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับเป็นตู้ชาร์จยี่ห้อ Makito นะครับ30 แอมป์นะครับสามารถชาร์จได้ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะและก็รถบรรทุกนะครับ นี่นะครับมีเกจวัดแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ มีสวิตช์เบรกเกอร์นะครับ กันไฟช็อตนะครับแล้วก็หลอดไฟนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับความเร็วนะครับในการชาร์จนะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาลองใช้งานให้ดูนะครับ นี่นะครับกับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ12 โวลต์นะครับเราจะมาเสียบให้ดูนะครับตอนแรกนะครับเปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับนี่นะครับ โอเคครับแล้วก็เสียบนะครับ แดงเป็นบวกนะครับดำเป็นลบ นี่นะครับแล้วก็ปรับนะครับ เป็น12 โวลต์นะครับ แล้วก็ปรับรอบความเร็วนะครับสักประมาณอยู่ที่5นะครับกำลังดีนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับจะแสดงสถานะแบตนะครับตอนนี้กำลังชาร์จอยู่นะครับถ้าวิ่งตรงมาถึง0นะครับคือแบตเต็มนะครับ ถ้าแบตหมดนะครับจะอยู่ที่30นะครับ